สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายมาพ้อกันกับช่องพระเอก พระเอกพะนะ
สวัสดีครับ
ไม่มาเป็นพระเอกรอบักคักน้อง
โชเฟอร์รถแห่ครับ
บัวโซปวดเราแท้
<laughs> แม่นแม่นครับผม
ผู้ดีปนีตี
<laughs>
เดี๋ยวแมวสมอจะเมืองไล่มือจักหน่อยได้อพี่น้อง
ครับ โอ้ย เกี่ยวหญ้ามาลายมือบักอย่างหยาเลยครับ <laughs>
ปา ช่องพระ เอกอีกแล้ว ช่อง
บ่าวเบียร์ครับ
บ่าวเบียร์
รถแห่ลำเพลิน Official
รถแห่เพชรเบิงกุย เอ้า <laughs> มื้อนี้
<laughs> ครับ
บ่าวเบียร์เพิ่นมาเล่นน้ำแมวสมอพี่น้องแมวสมอเลยสิถ่ายคลิปไว้
ครับ ครับ <laughs>
คลิปนี้ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องบ่าวเบียร์เนาะ
ครับ
ที่มื้อนี้มาสัมภาษณ์แมวสมอ
ครับ
เอาสัมภาษณ์แล้วคือมาถือกล้องเองเหรอโอ๊
<laughs> โอ้
ย
ตื่นเต้นอยู่ครับ เห็นไอ้พ่อซูเปอร์มา
สวัสดีจ้า
ครับ
โอ้ยคนกำลังสินอนเมียหามันเด้อ
<laughs> มารบกวนครับ แม่อสมครับ <laughs> ครับ
ปลุกขึ้นมาฆ่านี่เขาเอิ้น เดี๋ยวจะมองว่า เมื่อคืนนี่เฮ็ดบายสีเมื่อคืนสอดเช้าเมื่อเช้าสอดคืน
ครับผม ครับ
บ่ทันได้นอนพอดีเพิ่นทำวิธีแล้วขนบายสีสิไปหลังห้าน
ครับ
ถ้าโซเฟอร์มาขับรถตู้
ครับ
ข่อยเลยนอนอยู่นี่
อืม
พระเอกเบียร์แนะบ่าวเบียร์คนโก้คนรอ
<laughs>
ครับรถเฮียนี่เนาะ
ครับผม
จังไหนจังว่าแมวสมอพะนะ
ครับ
ให้ข่อยสัมภาษณ์เนี่ยสนุก
<laughs>
แนวใดอีกสิสัมภาษณ์วางเลยก็บัดนี้
กลับไปถามข่าวถามคราวนี่แหละครับ
โอ้ก็สำบายดีอยู่จ้า
ครับ
ว่าแม่นมาถามแนวอื่นสนอก
<laughs>
โอ้บัดนี้บ่าวเบียร์สิสัมภาษณ์แมวสมอ
แม่นแม่นครับ
โอเคเลยบัดนี้แมวสมอที่ตั้งใจตอบ
ครับ
เริ่มเนาะ
ครับผม
บ่าวเบียร์นี่เป็นคนจังหวัดใดครับ
สารคามครับ
โอ้บ้านนี้หยังเนาะเนาะ
ไอ้หนองบัวสันตุครับ
หนองบัวสันตุ
ครับ ไอ้
อำเภอหยังก่อบัดนี้
ยางศรีสุราษฎร์นะครับ
ย่างศรีสุราษฎร์ป้าพระเอกเบียร์นี่มาขับรถแห่ได้จักมือจักปีแล้วคือปีแรก
สองเดือนครับมาได้2
โอ
เดือ้นครับ
2 เดือน
ครับ
รถแห่หน่วย2นี่เนาะ
ไอ้หน่วยหนึ่งครับ
หน่วยหนึ่งของไผก่อนเฮ้อ
ครับ <chuckles> ลำเพลินครับ
โอ้ของพัมเพื่อน
ครับ
มาขับได้2 เดือนแล้วเป็นจังใดบัดนี้มาอยู่กับรถแห่
แม่นครับ ก็ม่วนอยู่เดะครับม่วนม่วนไปหน้าอยู่ครับ <chuckles>
โอ้ม่วนเนาะ จ้า ม่วนไปหนา
ครับ
พ่อเห็ดหยวกเนาะ
พอเฮ็ดครับ
ไปได้มาได้อยู่
ครับ
รถแห่นี่แมวส้มก็มักคือกัน
ครับ
แต่ว่าแมวส้มนี่ไปวงใหญ่
อืม
ในใจก็อยากไปร้องเพลงรถแห่อยู่
ครับ
เนาะ
ครับ
แล้วบ่าวเบียร์นี่คือจังไหนเอาจังอยากมาขับรถแห่บัดนี้เอา
ไอ้ จั่งใดล่ะน้อครับ ไปเห็นเพิ่นรับสมัครก็
โอ้รับสมัครถือว่าเจ้าของกลับมาเฮ็ดงานนำมักนำ
แม่นครับก็ มักนำครับ แม่นแม่นครับ
บ่าวเบียร์นี่ร้องเพลงเป็นบ่
บ่ครับ
โอ้ยว่าสิไม่เป็นพระเอกเพชรเบิงปุยก็ได้
<chuckles> ไอ้ เดี๋ยวเด้อครับ ไอ้ผมเป็นคนสัมภาษณ์เด้อครับ
ฮะเอาจะบ่ <laughs>
<laughs>
ก็นั่นแล้วก็เดี๋ยวเว้าน้ำข้นนี่พวกลูกดึงปากก็บ่ออก โอ้บ่าวเบียร์ที่สัมภาษณ์ข่อย
แม่นๆครับ <laughs>
ว่ามันข่อยลวงนี่แหละเนาะ ห้าแดกดัก
โอ้ยสมกับเพิ่นเป็นซุปเปอร์สตาร์ตลกแห่งสาวน้อยครับ
โอ้ สัมภาษณ์ข่อยไปบัดนี้
ยังครับ <laughs> เอาเลยครับเริ่มครับ
เริ่มบัดนี้โอ้ยเสียดายเถอะเนาะ
ครับไอ้พี่ปุ๊กลุกนี่ อั่นอยู่สาวน้อยนี่มาจักปีแล้วครับ
โอ้16ค่ะ
ป๊าด
มื้อนี้ล่ะมื้อครบ16ปี
อื
ที่มาอยู่วงสาวน้อย
ม อยู่
อยู่แบบ บ่เคยเป็นหมอลำมาก่อนเด้
อืม
บ่เคยเป็นหมอลำมาก่อน จบม.3 ปึ๊บเยี่ยมม.4 บ่จบ
ครับ
เอาผัวโอ้ยบ่แม่น
ครับ
จบม .4 เรียนบ่ตะบิดก็เลยออกมาขายของ
<laughs> ครับ
บัดนี้ขายของปึ๊บเพิ่นอันสาวน้อยเพิ่นสิเปิดวงอีกเก้ามื้อเพิ่นว่าเพิ่นขาดตลกผู้หนึ่ง
อืม
เจ้าของก็เลยแบบว่าขายของอยู่บัดนี้ว่าขายของบ่ดีเลยสิลงกรุงเทพ
ครับ
เห็นแต่ทางอาจารย์หวังเพิ่นเคยเห็นนะเพราะว่าเพิ่นว่าเป็นน้องอันครูนุ
ครับ
เพิ่นเล่นนัก อันดนตรีนำกันกับอาจารย์หวังเพิ่นเลยโทรไปเอิ้น
อืม
เจ้าของซักเสื้อผ้าแล้วสิไปกรุงเทพมื้ออื่นแต่ว่าเสื้อผ้าเปียกๆสมัยแต่กี้บ่มีเครื่องซักผ้าเนาะ
ครับ
มีอยู่แต่ว่ายังปั่นแห้งบ่ได้
อืม
บัดนี้แต่งเสื้อผ้าสิไปกรุงเทพแล้วเพิ่นเลยโทรเอิ้น
ครับ
ก็เลยมา สาวน้อยพู้นเจ้าของก็ไปลงพู้นน่ะอยู่บึงกุยพู้นน่ะอยู่โกสุมพู้น
อืมอ๋อก่อนเข้าโกสุมนั่นแม่นบ่ครับอ๋อ
แม่นนั่นล่ะก็เลยได้นามว่าเพชรบึงกุยนี่เห็นบ่นี่
อ๋อนี่บ่ครับ
นี่บ่แม่นเดือนเพ็ญนี่นี่ปุกลุกเด้นี่
อ๋อ <laughs> อ๋อฉายานี่ก็มีที่ไปที่มา
แม่น มาตั้งแต่
อ๋อ
ปีสมัยพ.ศ.หยังล่ะบัดนี้ ตั้งแต่ซุมนีโน่นี่หยังบ่ทันได้เกิดตั้งแต่
อืม
อันปูตะปุยแต่สาวน้อยอันเดือนหนึ่งมีอยู่7-8งานอันนี้เว้าตรงๆมาอยู่ตั้งแต่เขาเจ้าใส่รถบัส2คัน
อืมครับ ครับ
อยู่ไปนั่นล่ะว่ามันเจ้าของสิอยู่บ่ได้
ครับ
ปีใดปีใดก็ว่ามันเจ้าของอยู่บ่ได้อยู่บ่ได้
ครับ
ก็อยู่ไปอยู่มาอยู่มาอยู่ไปอยู่ไปอยู่มา ก็เลยจะว่า16ปีนี้พะนะ
อืมโอ้โดนบักอย่างคักเลยครับ
โดนแล้วแต่อุ๋งอิ๋งถ้าได้เกิดก็แม่นเว้าตรงๆซะ
<laughs> เอ
ก็แล้วก็อยู่นำเพิ่นแล้วอยู่มาอยู่ไปเรื่อยๆอันอยู่วงนี้นั่น
อ ครับ อืม
จะมีข้อแม้หลาย
ครับ
เอาอยู่นำเขาเจ้า ก็เฮ็ดไปเท่านั้นล่ะ
ครับ
อยู่มาอยู่มาก็มาพ้อนางเวอร์บัดนี้โอ้ยแต่สมัยกี้บ่มีโซเชียลดอกบ่มี YouTube ดอก
อืม ครับ อืม
ซุมนี้หัวแต่มามีวางใดๆนี่ตัวนี้
ครับ
วาง เขาเจ้าเฮ็ด
แบบ
YouTube มา ก็เลยได้มานี่ล่ะ
อืม ครับ
พอได้อันห้อยชื่อห้อยเสียงเพิ่นก็ขอบคุณพี่น้อง
ครับผม
ทาง YouTube
ครับ
โอ้ยเพิ่นดีให้ดีขาด
เออ ครับ
ก็เลยอันนั่นล่ะก็อยู่โอ้ย
อ๋อ <laughs> นอนเว้าแล้วครับ <laughs> เมื่อคืนมันบ่ได้นอน
เอาสัมภาษณ์ได้จังไดก็ได้ตัวเนาะเนาะ
นี่ครับ ครับ เออนอนสัมภาษณ์พร้อมอืมไอ้รับเฮ็ดไอ้พาขวัญอิหยังก่อนฮะ
พาขวัญก็เฮ็ดสมัยแต่กี้เป็นเด็กน้อยนักเรียนอันครูสอนบ่เฮ็ดหยังเอาแต่ใบตองไว้ใต้โต๊ะ
อืม ครับ ครับ
พับเล่นอยู่หั่นจักหน่อยก็สีกเป็นผมพักเปีย
อืม
เอ้ยบ่เฮ็ดหยัง
เกี่ยวกับพิธีในวงนี้ก็คือ
แม่นก็เฮ็ดมาซุปีเปิดก็เฮ็ดปิดก็เฮ็ด
ที่พวกลูกเป็นคนเฮ็ดเลยอืมนี่นะครับ
เฮ็ดมาซุปี
เครื่องบายศรีงามๆก็ผู้นี้ล่ะครับฝีมือเพิ่นเองครับ
มาย้านทัวร์ลงแต่บ่ไว้เอาลุกกัน หลายให้เว้ยทัวร์ก็ได้
<laughs> รถทัวร์หลายเลยครับ
ปานอีอสมมึงก็สำบายแท้นอนที่เขาเว้าจะติ
ครับ
ตั้งแต่มึงเว้าก่อนเขามึงสวดสวดลวดก่อน
<laughs> อันนี้ครับ
มันเป็นคนมักเว้าตัว เว้า
อืม
ผู้ใดมาก็เว้านำซุคนล่ะ
ครับไอ้อยู่16ปีนี่เพิ่นให้ร้องเพลงไหมครับอยู่
ไม่ อันบอดตัวปีมึงหันนี่บอกพ่อใหญ่อุดเอางัวไปขายกับทีไปจำ
อืม
จัก 300,000ว่าสิเป็นนางเอก
อืม ครับ อืม
มาฮอดเพิ่นก็ว่าโอ้ยผมเอาเจ้าภาพดีกว่าเด้อดอกว่าผมบ่ดอกเงิน300,000มานะ โอ้
<chuckles> ก็เลยบ่ได้เป็นนางเอกเลยครับ
บ่
อืม
ก็สามันถอดสนอกเป็นหยังก็ได้ดอกว่าแต่ได้
ครับ
แต่ว่าเป็นตลกมันยากอยู่ดิ
อืม
แต่ว่าสิได้คนหัวเนาะ
แม่นแม่นอยู่ครับผมก็
เทิงหัวเทิงไห้
เงิดอยู่ได้เฮ็ดพากันเฮ็ดให้คนหัวได้นี่ เว้าให้คนหัวเนาะ <laughs>
จากหน้าที่แล้วก็ว่าท่าอยู่นั่น
18นาทีแล้วครับ
18แล้วก็เศร้าท่าแม่มันได้คลิปนึงล่ะแม่
<laughs> เอาฝากกันแหน่ครับฝากช่องนะ
พี่น้อง
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้บ่าวเบียร์คนขับรถ
ครับ
รถแห่
ลำเพลินครับ
ลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเมืองคลิปนี้
ครับ ครับ
ขันมวนขันห้ากดติดตามไว้ห้าหนุ่มเบียร์มาอีกห้าพ่อแมวสมออีกเดี๋ยวแมวสมอสิสัมภาษณ์
ครับ เออ ครับผม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ฝากช่องพวกลูกน้ำ
ครับ
คนติดตามมาคอยหลายดอก 60,000
ป๊าด
อย่ามาป้านยังเฮ็ดตั้ง8 ปีพุ่นเนาะตั้งแต่เขาตั้งพุ่น
<laughs> ครับ
ปืนเขาแสนมาย่างหรอก
<chuckles>
พี่น้องฝาก
ครับ
สำหรับคลิปนี้เอาไว้จำนี้สักก่อนฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์คือเก่านั่นล่ะกดติดตามช่องบ่าว
บ่าวเบียร์
เบียร์
รถแห่
รถแห่
ลำเพลิน Official
ลำเพลิน Official นั่นล่ะพี่น้อง
ครับ
ลูกหลานลำเพลิน Official ทุกคนเฮาสนับสนุน
ครับผม
สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับนี้สักก่อนสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับขอบคุณพี่ปุ๊กลุกหลายๆครับ